ครับสวัสดีครับ LiquiMoly รังสิตครับอันนี้มี BM นะครับ มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกค้าประจำของทางช็อปเรา เดี๋ยวเราทำการ flushing เครื่องยนต์กันก่อนนะครับ BM นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะ Liquid Moly นะครับวันนี้ก็แถม Engine Flush Plus ให้นะครับ ล้างทำความสะอาดเครื่องยนต์นะครับ เทลงไปแล้วก็เติม ติดเครื่องทิ้งไว้นะ5 หรือ 10 นาทีจากนั้นก็ถ่ายทิ้งพร้อมน้ำมันเครื่องเก่านะครับลูกค้าบอกรถมีเสียงนะก็ถอดล้อมาดูเช็คความหนาผ้าเบรกนะ ก็เป็นไปตามคาดนะผ้าเบรกก็บางนะ ทำความสะอาดน็อตนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนแหวนแล้วก็ติดตั้งกันนะครับ นำน็อตนะครับที่เปลี่ยนแหวนรองแล้วไขด้วยมือนะฮะ เห็นไหมฮะน็อตสวยๆไขด้วยมือจนได้จนสุดเกลียวเลย เห็นไหมฮะไขตั้งแต่ปลายน็อตยัน หัวน็อตเลยนะ สวยๆก็ย้ำอีกทีหนึ่งด้วยประแจ torque นะครับก็ งานก็จะมาตรฐานนะครับสวยๆ เช็คประสิทธิภาพน้ำหล่อเย็นนะครับ คันนี้แสนกว่าโลนะฮะแนะนำให้ลูกค้าทำหลายอย่างนะครับเพราะว่าเราต้อง maintenance ก่อนที่มันจะพังนะครับ นี่น้ำหล่อเย็นก็ความเข้มข้นก็ตกลงมาค่อนข้างเยอะนะฮะก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ น้ำมันเกียร์ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะฮะจริงๆก็ควรจะเปลี่ยนพร้อมอ่างนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคันไหนนี่งบน้อยๆนะครับเปลี่ยนน้ำมันเกียร์อย่างเดียวก็ยังดีนะดีกว่าเราไม่เปลี่ยนเลยนะครับแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายนะครับแสนกว่าโลนะคุ้มแล้วนะครับ BM เนี่ยใช้น้ำมันเฟืองท้ายไม่เยอะนะฮะลิตรกว่าๆ2 ลิตรไม่เกินนี้นะฮะ ราคาก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ น้ำหล่อเย็นก็ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ เปลี่ยนกรองใหม่นะครับพร้อมกับ O-ring นะครับ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับก็จะแนะนำเป็น Toptec นะครับ 5W30 นะครับ จริงๆแล้วเครื่องยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ยเหมาะใช้เบอร์ 30 นะครับเห็นบางคนนี่แบบว่าไม่รู้ว่าไป เอามาจากไหนนะอยากก็ได้เบอร์ 40 จังเลยแต่ถามว่าราคาเท่ากันไหมเท่ากันนะครับ แล้วแต่นะครับผม แนะนำตามความเหมาะสมนะครับอย่างรถยุโรปเนี่ยใช้สีฟ้า หรือสีเขียวนะครับ มีลูกค้าคนหนึ่งนะมา จะเอาสีแดงให้ได้นะผมก็แนะนำว่า อย่าเอาเลยเอาเป็นสีเขียวดีกว่าซิลิเคตนะครับ หรือสีฟ้าที่มันใกล้เคียงกับโทนเดิมนะเขาก็บอกว่าแต่รถเขาอูอีกอูนึงเขาใส่สีแดงให้นะ ผมก็บอกเขาว่าช่างก็อาจจะไม่มีความรู้พออาจจะมั่วนะอย่างน้อยๆขึ้นไปแปลงสีมันก็ไม่สวยแล้วนะครับ เนี่ยของเดิมเนี่ยมันก็เป็นสีฟ้าสีเขียวนะครับเพราะนั้นถ้าคุณไปแปลงมันก็จะเละนะครับก็ไม่ฟัง ไม่พอใจโกรธ <laughs> ก็ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าเราก็มีหน้าที่แนะนำนะครับด้วยจรรยาบรรณของเรา นะครับ หลายๆคนก็อาจจะมีความคิดเห็นว่าก็ขายมันไปสิพังก็เรื่องของมันนะครับผมก็แล้วแต่นะเพราะว่าผมแนะนำตาม หลักนะครับโดยจรรยาบรรณของเราเราเป็นช่างเทคนิคนะครับเราไม่ได้เป็นคนขาย นะครับผมสวมหมวก2ใบนะครับเพราะฉะนั้นก็ เชื่อผมก็เชื่อนะครับถ้าจะเชื่ออีกอู่หนึ่งที่เขาต้มคุณก็แล้วแต่ คือเขาใส่สีแดงให้เขาอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่มีสีเขียวไม่มีสีฟ้าผมมีครบทุกสีนะครับ ไข torque นะครับกรองน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันที่ shop เรานะก็จะแถม ตัว Engine Flush แล้วก็แถมตัว Oil Additive ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเคลือบเครื่องยนต์นะครับเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้แถมให้ฟรีนะครับ เช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับ เต็มนะครับพอดีนะฮะ เรียบร้อยนะครับสำหรับการ service นะครับน้ำมันเครื่องนะครับ BM Series 320 นะครับ เครื่องดีเซลนะ BC7 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น body ที่สวยนะครับได้รับความนิยมมีลูกค้ากลุ่มนี้เยอะนะฮะเข้ามากันเรื่อยๆนะครับก็มีของแถมของอะไรนะครับราคาก็จะถูกกว่าร้านในเมืองนะว่าเราทำสไตล์ home garage นะครับเรามีอะไรแถมเรามีอะไรเราก็มาแจกให้กับลูกค้านะครับลูกค้าประจำที่เข้ามาที่นี่ก็จะรู้ดีว่ามันคุ้มค่ามากนะครับซื้อออนไลน์มาทำเองก็ไม่คุ้มนะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ service รถ BMW นะครับ โดยน้ำมันเครื่อง Liquid Moly ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ